เรากำลังทำอะไรอยู่อะ
เอาก็เขาเล่นแบบไง พี่ไปที่กินเน้นก่อนเลยไป
ไม่เอาทำให้มันดีหน่อยสิ วันนี้พวกเราจะไปเป็นปีศาจเนาะ
แล้วก็ไปดู
สุดยอด นี่ skin เท่ๆเฮ้ย เอาตัวนี้ก่อนไหมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ว้าว ดูคาซี
ไปพวกเขาไปไปคุยตะคุยด่านง่ายกันพี่
นายเป็นตัวอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกันอะ
อ๋อเราจะไปไหนกันดี
ที่อันนี้ไซเอนเฮด
ไหนอะ
เนี่ย
โอเค ไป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 โอ
โอ้ทำไมไซเอนเฮดตัวนี้มีอ้วนจังวะ
้ แล้วตัวใหญ่กับเราด้วย โอ้โหทำไมไม่ทำ
เอาต่างหากตัวใหญ่กว่า
โอ้ยทำไมไม่ทำไมไม่ทำโมเดลให้มันดีดีกว่านี้ นี่แน่นี่แน่
เพื่อนระวังกูตาย
สงสารคุณเทเวอร์
ตายอ่ะ
ก็มาดิครับ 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 โอ้ย
ระวังนะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิ
กลับได้นะ
เออกลับไล่พี่รู้ พี่รู้ เออ ต่อไป เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ออก
อ้าวไม่มีทางครับ
เอาเข้ามา
ไม่มีทางออกเกมนี้
เอาเข้ามา
เมื่อกี้เป็นแค่เซิร์ฟครับ
เอาเข้ามาเด้อ
จริงๆแล้วเราจะเล่นแบบอื่น
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ
พี่อย่าเพิ่งขยับไปไหนนะ
<coughs> โอ้ย
ผมต้องเลือกตัวละครออกเกลียด
เจ็บคอ ต่อไปเราเป็นนี่
ต่อไป
เอานี่แล้วกัน
ตูนเคส
การ์ตูนโค้ด <coughs> โห ที่อย่างกว้าง
เห็นปะ
เห็นดิดู
มันยาวๆได้
โอ
การ์ตูนเคส้
การ์ตูนแคทนี่ใช่การ์ตูนแคทหรอเนี่ย การ์ตูนสิ นี่มันการ์ตูนงูใช่ไหม
ดีเขาหบมันด้วยเด็กกระโดดกระโดด
โอ้ยจุกง่ายจัง
ก็สงสารคุณเทเวอร์อะเนาะกันคุณเทเวอร์
ถ้าคุณเดเวอร์เห็นแบบนี้คุณเดเวอร์
ตาเหอะจะได้ไม่เป็นพาเขาขาน
ก็เห็นแหละ <coughs>
จะไปบิดเวิร์ม
บิสเวิร์มหรือหนอน
สับปราน
สะพาน ตอนนี้มันไปอยู่อะไรกันบนมันนอนสะพานมันไปอยู่อะไรตรงเอ้าไม่ใช่ตัวนั้นนี่หว่าดูดิ
เห็นปะ
หนอนสะพานกินได้ไหม
ไม่ดูดิ
โอ้ยไอ เจ็บคอ
ใช่ปะรัฐบาล
ว้าวหนอนสะพานน่ารักจัง ว้าวหนอนสะพาน เท่จังเลยโอ้ยเท่จัง
เฮ้ย
เท่จนมันติดเลยโอ้มันหายติดแล้ว โอ้แต่เขาว่ามันช้านะ
กลับ กลับกลับ
รีบไปที่สะพานเถอะเผื่อมันติดสะพาน เหลือถ้าเราไม่น่ามา แล้วเพื่อนนายล่อไปก่อนนะเดี๋ยวข้าไปช่วยเดี๋ยวข้าจะขี่มันเอง ว้าวไปเลยหนอนสะพาน
เออ ได้
หนอนสะพานวิว โอ้ยโอ้ไอหนอนสะพานโง่
ข้าวก็ได้
เฮ้ยนายนิ่งๆ <coughs> เร็วสิ
ไปเถอะ
เรามาอยู่บนนี้กันสองคนเนี่ย
ไอ้ ถูกปัด
จอด
หอสะพานนุ๊ก เข้ากลับกันปะเออน่าเบื่อ
โอ้ย
ไป
มีทางเดียวเว้ย
ไม่มีทาง
ทางนั้น มี